ว่าตรงไหนที่มีพวกตาลิบันอยู่บ้าง ก่อนที่จะแนะนำให้ทีมของผู้กองส่งสัญญาณทิ้งระเบิดไปที่จุดนั้นครับ แต่ผู้กองกลับแย้งว่าจุดนั้นน่ะมันไกลเกินไป เราจะต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ ถ้าคนอเมริกันตายแค่คนเดียว รัฐบาลของพวกคุณก็จะทิ้งเรา นายพลบอก จากนั้นนายพลก็ชี้จุดในแผนที่ให้ผู้กองดู และก็ย้ำให้ทิ้งระเบิดลงในทุกจุดอีก แต่ผู้กองก็แย้งอีกว่าอาจจะมีคนที่ไม่ใช่พวกตาลิบันน่ะปะปนอยู่ในนั้นก็ได้ครับ ผู้กองจึงวิทยุไปหาลูกน้อง เพื่อโชว์ให้เห็นว่าคนพวกนั้นน่ะก็คือตาลิบันจริงๆ ผู้กองจึงไม่มีทางเลือก และวิทยุไปชี้จุดบอกพิกัดให้เครื่องบินจากฐานทิ้งระเบิดครับ แต่ภารกิจน่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะปรากฏว่าระเบิดที่ทิ้งลงไปกลับไม่โดนพวกตาลิบันเลยสักคน เนื่องจากการบอกพิกัดที่ไกลเกินไป ในตอนนั้นน่ะพวกตาลิบันมันก็เลยไหวตัวทัน วิ่งหนีไปตั้งหลัก